ก้องซด
พชร์มู
ค่ะก้องซดค่ะ
สวัสดีครับ พชร์มูครับ
ค่ะ
วันนี้เราไปกินอาหารไทยกันที่แบบง่ายๆแต่ทุกคนกินทุกวัน
อ่า
คือคิดอะไรไม่ออกก็บอกกะเพรา
ถูก
เพราะกะเพราช่วยได้
แล้วก็บอกว่าร้านนี้นะก็บอกสโลแกนคือเด็ดกว่าเราก็เด็ดกะเพรา
เด็ดกะเพรา
นี่แหละสวัสดีค่ะคุณนิว
อืมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องนิวนี่คือเจ้าของร้านเลยไหม
นะครับ
เด็ดกะเพราครับ
แล้วน้องเด็ดไหม
เด็ดกะเพรา
อ่าก็เด็ดพอตัวครับ
เด็ดกว่าเด็ดกว่าดูจากหุ่นแล้วเด็ดกว่าพี่ก้องอืมนะเป็นร้านกะเพราแท้ๆไม่ใส่ผงชูรส
<laughs> ครับ ใช่ครับ
ปรุงสดทุกเมนูนะครับสูตรต้นตำรับจากคุณยายเครื่องปรุงและก็กลิ่นกระทะนี่แบบโอ้โห
ครับ ฮะ
หอม
ผสมผสานความลงตัว
อืม
นะเปิดมานานแล้วกว่าห้าปี
ครับผม
ตอนนี้มีสาขาสิบห้าสาขา
สิบห้าสาขาแล้วนิว
ใช่ครับสิบห้าสาขาแล้วครับ
ใช่
สาขาแรกอยู่ที่ไหนนิว
สาขาแรกเราเปิดที่อุดมสุขครับเป็นสาขาแรกเลยเป็นเรือธงเลยครับ
อืม
ความเป็น
ใช่
อืม
มาของ